ยังเนอะยังเหีย
พังมันฮึกเสียง พังมันฮึกเสียง
ยังเนอะยังเหียเนอะ
ปล่อยไป
ยังเหียกะ
ปล่อยไป
เลือด
แม่น เลือด เลือดคนที่ฆ่าข้ามันวันนี้ เสด็จแม่สร้างฮือโอรสกะพระนางบอกควรทำใจอี้พระนางควรมาหาข้ายัง ปล่อยข้า สวะปล่อย ปล่อย
ปอได้รับเพคะ
เจ้าใครตายมันก็ ปล่อย
องค์ใจได้รับบาดเจ็บ มีแผลตัดไหนแฮม
ข้ากล้าบอกเจ้าว่าฆ่าคนมา
โปรดบอกหม่อมฉันว่าข้าเขายังหยัง ก็ว่าเงี้ยไป เพราะความคึกคะนอง
ไปเฮีย เฮ้ย ไป
ที่นี่บ่ได้ดีอย่างที่กึดมันก็ ถึงได้ต้อง ยุบดาบตั้งแต่เยาว์วัย ใครรอดตาย ก็ต้องเข่นฆ่าคนอื่น บ่อันจะยะจะใด คนบ่ใครตายก็บ่ใจความผิด องค์ชายอาจบ่ได้รับการให้อภัย แต่ถึงจะอั้น หม่อมฉันก็เข้าใจความรู้สึกขององค์ชาย ก็ถ้าจะเศร้าบ่การผู้ใด หม่อมฉันเข้าใจเพคะ
그대 눈동자 속에 내가 살고 있는데 나에게만 대답해줘요. 그 정의는 날 붙잡아줘요. 내 사랑.
안녕하세요
กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์ต่อที่วิว
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ